เอาวิกใส่อยู่ครับ เอาวิกใส่อีกครับ โอเคครับ แซกโซโฟนที่กีตาร์ครับอาจารย์ โอเคครับอ้าวคีย์บอร์ดก็อะไรไล่มาสักผีก่อน เราจะ mix ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ผมไปเรียนมาผมก็ mix ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เอาคีย์บอร์ดดังหน่อยครับ มากๆคีย์บอร์ดมันดังอยู่ คีย์บอร์ดล่างที่ตัวเอาเอาขึ้นบ่ครับ เอาลงครับ ที่กลองโอ้ที่กีตาร์ครับ คีย์บอร์ดล่าง คีย์บอร์ดล่างเอาลงอีกครับที่อักสอง เอาลงอีกครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเอาคีย์บอร์ดบนนะครับ ที่ตัวอักหนึ่งครับ ที่กีตาร์ครับคีย์บอร์ดบนโอเคครับคีย์กลองโอเคครับ <laughs> โอ้ยเอ้าออกตัวซีตัวนี้ <laughs> ระวังเดิมระวังเดิมมาออกกับ เอฟ หนึ่ง นี่ระวังโดนไดออกเด้อ เบสนะครับอาจารย์ครับ เอาไฟเอาไฟบ่ครับ มันหน่อยพอเอาจากสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นอย่างไรครับอาจารย์ <laughs> อ่ะเปิดเลยครับ เบสที่ตัวอักสองครับ ที่กลองครับอาจารย์ เอาแหลมครับ ผม ผมพูดเยอะ เปลี่ยนที่กลองโอเคไหมครับ เปลี่ยนที่กีตาร์ครับโอ้เปลี่ยนที่คีย์บอร์ดครับ เปลี่ยนที่คีย์บอร์ดเอาลงเองครับ โอเคไหมครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตขออนุญาตอาจารย์นักดนตรีศรเพชรการดนตรีด้วยนะครับผมเป็นมือมีดหัดใหม่นะครับเมื่อคืนได้ได้ได้ยินข่าวว่าสมมติมิกใส่ศรเพชร ผมเบิ่งอยู่ไล่เบิดคืนเลยเมื่อคืน ไล่มิกเสียงบ่บ่ครับไล่หยังไล่หนังปูครับผม <laughs> เอ้ยแข็งหลายหน่อยอาจารย์เนาะ เอาลงบอกอาจารย์เนอะ เอาลงนะครับเนาะ ผมว่าอยุมันแห้งมันต้องเอาลงเลยนะครับเนาะ เอาลงบ่ครับ เอาลงหน่อยหนึ่ง ที่กลองครับอาจารย์ครับ ที่คีย์อ่าคีย์บอร์ดเอาลงครับ กีตาร์ โอเคนิดหนึ่ง อาจารย์ผมถามหน่อยครับ กีตาร์มีกี่ตัวครับวันนี้ครับ มีจากสายครับ <laughs> หกสายบ่ครับ กีตาร์หกสายมีจากตัวครับ <laughs> เอ้า บ่ได้บอกเด้อวันนี้ผมจะพูดไม่ไพเราะที่สุดในโลกนะครับ จะพยายามพูดเรื่อง W นะครับผม อ้าวเล่นเรื่อยอาจารย์ อ้าวโอ้ลืมกลอง ท่านที่ทุกบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฟังซาวให้ด้วยนะครับกรุณากรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับ ตอนนี้อาจารย์บัมเสียบสายลายกองเรียบร้อยแล้วครับ คุณชาคริตครับตอนนี้อาจารย์บัมเสียบสายกองเสร็จแล้วครับคุณชาคริตครับ อ้าวตับอื่น overhead ก่อนกันนะครับ เออมันนี่ต่อถือเว้ยบักตัก เออโอ้หมาเห็ดเป็นเว้ย อ่ะต่อไปก็ดีครับผม มอนิเตอร์โอเคไหมครับ โอเคครับ กองแตกครับอาจารย์ อะไรกองแตก กองแตกอ่า snare ที่ตัวครับอาจารย์เอาขึ้นครับเอาขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆโอเคครับที่ที่กีตาร์ครับอาจารย์ snare บ่เอาที่คีย์บอร์ด เอาขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ เราเปิดไฟเขียให้เลยนะโบเห็นหนานักดนตรีเลย อยู่กล้องหมดหรอกอ่ะให้แหดครับ ให้แหดนะครับเราจะปล่อยที่ ความถี่หนึ่งหมื่นแปดพันกิโลเฮิรตซ์ <laughs> โอ้ยก็เปิดหลายครับเนี่ย ยันบ่ดังครับผมเอาทำหนึ่งครับอาจารย์ อ่าบักตักทำหนึ่งอย่างไรก็ทำสองสองซับกันบักฆ่ามึง อุ้ย พูดอะไรออกไป วันนี้จะสัญสายันสัญญาแล้วว่าจะพูดเพราะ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 ว่า เอฟ ซี ก็ขอมามาเยอะมากเลย พี่สายันพูดเพราะหน่อยนะให้เข้ากับหน้าตาหน่อย <laughs> คนหน้าตาดีก็ต้องว่าม้วนตัวคนว่าอ่ะ ครับผม อ่ะท่อนหนึ่งครับอาจารย์ ท่อนหนึ่งนะครับอย่าใส่เกตเยอะนะครับ ถ้าใส่เกตเยอะ มันก็จะเบาๆนะครับ อ่ะมอนิเตอร์นะครับอาจารย์ที่ตัวครับ เอาวะอาจารย์ เอาขึ้น อ่ะสามสองครับอาจารย์ ทำสองเขาเปิดซ้ำกันก็ทำหนึ่งแล้ว ทำสามครับ วันนี้สาวกองอาจารย์บัมแบบดีดีครับ ไม่ได้มิกยากนะครับ ผมเรียนมากเมื่อคืนผมเลยใส่หลักสูตรเลย <laughs> อุตส่าห์เรียนมาเพื่ออาจารย์บัมเลยมาแรง เอาทำกันนะครับฟอร์ซัมครับอาจารย์ครับ มอนิเตอร์ โอเคไหมครับไม่เดี๋ยวขึ้นเอาทำกันนะเอาเอาหนึ่งสองสามสี่ครับ ทำสามไหมมั้งครับ ทำสามไปเรื่อยเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะโอเคครับคาบิลครับอาจารย์ ถ้าอยู่ตรงมันครับเป็นยังไงบ้างนะครับ สับกันนะครับคาบิลกับทัมบ้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับติชมกันได้ครับผมตอบคุคอมเมนต์นะครับ เอามือถือเข้าไปใส่ไปไอ้ ข้างบนบ่เอาลงมาเห็นเนี่ยบักตักแล้วก็ไปขายเลย มามามาเอามือถือไอโฟนกูมาเนี่ย เอาคาบิลครับ ทำบ้าที่ตัวครับอาจารย์ โอ้มันคาบิลที่ตัวไหม
โอ้ยเว้าผิด
ที่กีตาร์ครับคาบิโอครับคาบิโอ มากลงควยครับผมอยู่ข้างหน้าครับอาจารย์ครับ
<laughs> ผมใหญ่ไปอย่างมาไว้ไว้ตัว บ้านเฮาละมีโล่งสีเดียวเด้อบ้านเฮาได้มีโล่งสีเดียวทั้งนี้ข้าวเหนียวข้าวผีข้าวเจ้าคนสีพลันจะฟ้าฟ้า
พอดีพอดีเอาขึ้นอย่างนั้นนึง โอเคครับเอาไปทอมบ้านะครับผม ทอมบ้าที่ตัวครับโอเคครับทอมบ้าที่กีตาร์ครับ เอาลงครับ โอเคครับทอมบ้าที่ แซกโซโฟนเอาลงอีกนิดหนึ่ง โอเคครับ อ่ะ sound check ครับ สักยี่สิบนะครับ
ยี่สิบนาทีป่ะครับ
ยี่สิบ
ผลงานเพลงครับผม
เช็ค อาจารย์หมอลำ เศร้านะครับ <laughs> ให้เศร้าเลยครับผม
ฮัลโหล ฮัลโหลไทม์สี่ คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ผู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลอจากเขาผัดไปเว้ากับเขาตอนไหน หูจักแบบใด ฐานะใดบอกอายได้ บอก ป่านนั้นว่าบอกขอคมขอ พอ ป่านนั้นขอบ่ไปวนวาย แล้วพัดเห็นไปเมนหูเขา แล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลาย ว่าเว้ากันน้ำอายคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็ห่วงเป็น บอกคือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันอายไปเห็นจังสันเจ้าห้ามได้ บ่ หักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา คือสิบ่มีภายอยากให้แฟนไป เว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาผัดกลับไปเว้ากับเขาตอนไหน คันบ่ได้คือยังผัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นอายเจ้าสิคืนจังได้หรือว่าเจ้าหับได้คันไอเฮ จังสี บอกคือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันอายไปเห็นจังสันเจ้าหับได้ บ่ หักกันหลายปัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีภัยอยากให้แฟนไป เว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาผัดกลับไปเว้ากับเขาตอนไหน คันบ่ได้ขึ้นยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นอายเจ้าสิคืนจังใดหรือว่าเจ้าหับใดคันไอเฮ็ดจังสี คันเป็นอายเจ้าสิคืนจังใดหรือว่าเจ้าหับใด คันไอเฮ็ดจังสี ครับขออนุญาตนะครับทางทีมงานเจ้าภาพครับขออนุญาตกับเรียนเชิญทางทีมงานผู้นำหมู่บ้านครับท่านผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ทุกกรรมทุกนายทุกฝ่ายทุกส่วนครับท่านผู้ใหญ่ในงานท่านประธานในพิธีครับขึ้นกล่าวเปิดการเปิดงานเป็นเกียรติให้ทางทีมงานเจ้าภาพครับพร้อมด้วยเปิดมานทำการแสดงให้ลูกให้เต้าทีมงานหมอลองหมอลำครับกราบเรียนเชิญครับ